ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มถัก ตรงนี้กันนะคะพอหลังจากที่เราถักตั้งแต่จุดเริ่มต้น แล้วก็จนมาถึงอีกมุมตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะให้เราดูตรง นี้ตรงนี้จะเป็นช่วงมุมนะคะนี่ค่ะตรงมุม ก็ให้ถักมาจนถึงมุมตรงนี้ พอเราถักจนถึง นี่ค่ะตรงนี้จะเป็น ดอกสุดท้ายนะคะโซ่3พอดอกสุดท้ายโซ่3แล้วเราก็จะ X ตรงนี้ ก็คือตรงมุมของมันเลยนะคะ จากนั้นเราจะเชื่อมต่อกับอีกฝั่งหนึ่ง นะคะ ก่อนที่เราจะเชื่อมต่อเดี๋ยวอันนี้ลืมไปเดี๋ยวเราจะต้องเพิ่มลายนะคะ จะเพิ่มอีกทั้งหมด5ห่วง5ห่วงก็จะได้ทั้งหมด3ลายนะคะพอหลังจากที่เราถัก X ลงตรงที่เป็นมุมตรงนี้เสร็จเนี่ยนะคะที่เราใช้ marker เราก็จะถักเป็นโซ่3ค่ะ แล้วก็ ถักเป็น F นะคะลงไปที่2เส้นตรงนี้เหมือนคล้ายที่เราถักเริ่มต้นนะคะ อันนี้ก็จะได้ ห่วงที่1นะคะ โซ่3ถักห่วงที่2ค่ะ โซ่3ก็จะได้ห่วงที่3แล้วก็มาห่วงที่4แล้วก็ห่วงที่5นะคะ ก็จะได้ทั้งหมด3ดอก3ลายนะคะ จะได้เป็นแบบนี้ จากนั้นเดี๋ยวเราจะทำการเชื่อมต่อกับอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อันนี้จับเข้าประกบกัน นะคะประกบกันแล้วเราจะมาข้ามมาที่ฝั่งด้านนี้ แบบนี้เลยนะคะ มาตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะตรงที่เรา marker ไว้ก็คือตรงนี้ก็คือตรงที่เป็นส่วนมุมจากนั้นเราก็ X ลงไปเลยค่ะ ตรงกลางโซ่ นี่ค่ะตรงใต้วงแขนตรงนี้ของเราก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะถักตรงนี้ พอเรา X ตรงนี้เสร็จก็ โซ่3พอโซ่3เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นนะคะตรงช่องตรงนี้ เราก็ลงเป็น ลายดอกมะลินะคะ3 4 5แล้วก็โซ่3อันนี้ก็ลงเหมือนเดิม1หลัก โซ่3แล้วก็ x ต่อไปก็จะเป็นลายปกติเหมือนที่เราถัก จากนั้นก็โซ่3แล้วก็ลง เป็นดอกมะลิตูมนะคะ โซ่3แล้วก็ x 1 2 3นี่ค่ะ นี่ก็ที่เป็นตรงใต้วงแขนตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเพิ่มขึ้นมา3ลายนะคะ จากนั้นตรงนี้นะคะก็สามารถถักวนไปจนจบแถว เดี๋ยวเราไปเจอกันตรง อีกฝั่งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ถักไปได้เลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เราถักตั้งแต่ ใต้วงแขนนะคะ ฝั่งด้านนี้ เราจะวนมาถึงฝั่งที่2ตรงนี้ก็จะเป็นตรงจุดจบพอดีนะคะ ก็ถักเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ขึ้น1 2 3 4 5 5 ห่วง แล้วเราจะ ประกบกันนะคะกับอีกฝั่งหนึ่งก็คือจะเป็นตรง จุดจบพอดีตรงนี้ ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ตรงจุดจบตรงที่เราเริ่มต้นตรงนี้ ตรงนี้นะคะ พอหลังจากที่เราได้5ห่วงตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะทำการ x ลงตรงนี้ก่อนตรงมุมก่อนนะคะ x แล้วก็โซ่3เชื่อมต่อ นี่ค่ะ ก็หลังจากที่เราเชื่อมต่อตรงนี้เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรามา วัดกันดูนะคะ ว่าตอนนี้เราได้อยู่ที่อกที่ประมาณเท่าไหร่ เพราะว่าเราเพิ่มตรงสองฝั่งด้านนี้นะคะ ก็ถ้าวัดนะคะคร่าวๆโดยที่ยังไม่ได้รีดนะคะ ก็จะประมาณเกือบเกือบ 20 นิ้ว ถ้ารีดออกมาตรงนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณอก40นะคะ ประมาณอก40ได้นะคะ ใครที่จะถักอกเท่าไหร่ก็ต้องคำนวณดูให้ดีๆก่อนนะคะ แต่ว่าตรงที่เป็นแถว สุดท้ายตรงนี้ขอให้เป็นตรงที่เป็นลายดอกมะลิตูมตรงนี้นะคะ มันจะได้แบ่งง่ายแล้วก็จะได้ แบ่งง่ายๆเหมือนของคนถักแบบนี้นะคะ ค่ะ ก็หลังจากที่เราถักได้ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมา ถักวนรอบเพื่อที่จะได้เป็นช่วงลำตัวนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาหลังจากที่เราจบแถวตรงนี้เชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อย แล้วเราก็จะทำการ ถักแถวถัดไปเลยนะคะ พอเราเชื่อมต่อตรงนี้ได้เสร็จแบบนี้ ก็ถักเหมือนเดิมที่เราเคยถักมานะคะจากนั้นก็ขึ้นโซ่ 5ค่ะ ตรงนี้จะเป็นโซ่5นะคะแล้วก็ลงหลักที่2ค่ะ ตามด้วยโซ่3แล้วเราก็ มาตรงที่ตัวนี้นะคะ ลงเป็น1หลัก โซ่2ลงหลักที่2ค่ะ แล้วก็ตามด้วยโซ่3เป็นลายตัว V นะคะ แล้วก็มาที่ลายถัดไป1หลักโซ่2หลักที่2ตามด้วยโซ่3แล้วก็ไปที่ลายถัดไป แล้วก็จะถักแบบนี้นะคะ เราจะถักวนไปจน เนี่ยค่ะถักเป็นลายตัว V แบบนี้นะคะถักวนมาเรื่อยๆค่ะจน มาถึงตรงอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้ นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าตรงนี้ถัก ยังไงกันนะคะ อันนี้ก็ถักวนมาได้เลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เรานะคะถักมาจนถึง ตรงใต้วงแขนนะคะตรงนี้ ที่จริงฝั่งหนึ่งคนถักได้ถักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตรงใต้วงแขนแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตรงใต้วงแขนตรงจุดที่2แล้วเราก็จะจบงานที่จริงก็ถักเหมือนกันนะคะกับอีกฝั่งหนึ่ง เราถักตรงนี้นะคะมาจนถึง ตรงที่เป็นลายดอกมะลิตูมนะคะจากนั้นก็โซ่3โซ่3เสร็จเราจะเริ่มที่ห่วงแล้วนะคะที่ห่วงแรกเลยค่ะเราจะลงไปที่ห่วงแรก1หลัก โซ่2ขั้นนะคะ แล้วก็ลงหลักที่2ค่ะ ตามด้วยโซ่3นะคะ เราก็จะ เว้น1ห่วงมาที่ห่วงถัดไปเลยค่ะก็คือห่วงที่3ถักเป็นตัว V ค่ะเหมือนเดิม จากนั้นก็โซ่3ค่ะ เว้น1ห่วงแล้วก็มาที่ห่วงสุดท้ายเลยนะคะห่วงที่5ค่ะ1หลักขั้นด้วยโซ่2แล้วก็ลงไป1หลัก นี่ค่ะ ตรงใต้วงแขนนะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมาทั้งหมด3ลายนะคะอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นเหมือนกัน นะคะเพิ่มขึ้นมา3ลายเหมือนกันนะคะ นะคะ 1 2 3จากนั้นนะคะตรงนี้คนถักก็จะจบแถวตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยโซ่1 2 3มาตรงที่จุดเริ่มต้นเชื่อมต่อตรงโซ่3ค่ะถัก C เลื่อนห่วงมาเลยค่ะ นี่ค่ะก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะขึ้นลายถัดไปในแถวถัดไปนะคะเลื่อนห่วงมาตรงกลาง แล้วก็ตามด้วยโซ่3นะคะ จากนั้นก็ทำเป็นลายตัวนี้เหมือนเดิมเลยค่ะ นี่ค่ะก็ทำเป็นลาย ดอกมะลิตูมเหมือนเดิมเลยนะคะแล้วก็ตามด้วยโซ่1 2 3แล้วก็ทำการ X ค่ะ โซ่3นะคะ แล้วก็ขึ้นลายค่ะถัดไป3 4 5โซ่3แล้วก็ X โซ่3ขึ้นลายค่ะ3 4 5แล้วก็โซ่3แล้วก็ X ค่ะ นี่ค่ะสำหรับลายนี้ก็ไม่ยากเนาะ สำหรับแถวนี้ทั้งแถวเราก็จะขึ้นเป็นลายดอกมะลิตูมนะคะ เพื่อนๆนะคะก็สามารถที่จะถักวนมาเรื่อยๆถึงแม้ว่าจะอยู่ตรงใต้วงแขนก็ตามเพราะว่าเราขึ้นลายตรงนี้เรียบร้อยแล้วขึ้นตัว V ก็สามารถที่จะถักวนมาจนจบแถวตรงนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันตรงนี้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาจบแถวนี้นะคะ โซ่3แล้วก็เชื่อมต่อตรงจุดเริ่มต้น นะคะตรงนี้เราก็จะเริ่มถักเป็น ช่วงลำตัวลงไปแล้วนะคะ จากนั้นนะคะตรงนี้ก็ขึ้นโซ่5ค่ะ แล้วก็ลงหลักที่2นะคะ ถักเป็นตัว V ค่ะ ตามด้วยโซ่3ค่ะ แล้วก็มาลายถัดไปเหมือนเดิมค่ะถักเป็นตัว V นะคะ ขั้นด้วยโซ่2แล้วก็ลงหลักที่2โซ่3แล้วก็มาที่ลายถัดไปค่ะ แล้วก็จะถักลายนี้นะคะ ถักวนไปจนจบแถวเลยค่ะ จะเป็นลายตัว V แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ถักแบบนี้วนมาจนจบแถวเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาจบแถวนี้กันค่ะ แล้วเราก็เชื่อมต่อตรงโซ่3นะคะ จากนั้นก็จะเลื่อนห่วงเข้ามาในช่อง โซ่3ค่ะ แล้วก็จะขึ้นเป็น ลายดอกมะลิตูมนะคะ โซ่3แล้วก็ X โซ่3แล้วก็ขึ้นลายค่ะ โซ่3แล้วก็ X ค่ะ แล้วก็โซ่3ขึ้นลายค่ะ โซ่3คือเราก็จะถักแบบนี้ค่ะที่เป็นช่วงลำตัวตัวนี้นะคะเราไม่จำเป็นเราไม่ต้องขยายที่ว่าเป็น ที่เราจะขึ้นมีทั้งหมด3หลักแบบนี้นะคะก็คือไม่ต้องแล้วเพราะว่ามันจะเป็นทรงแบบตรงลงไปนะคะ ก็จะถัก ที่จริงเราก็ถักแค่2ลายแค่นั้นแหละช่วงลำตัวนะคะ ตรงที่ขึ้นที่เป็นลายดอกนะคะแล้วก็แถวที่เป็นตัว V นะคะ อันนี้ก็ ถักขึ้นลายไปจนจบแถวได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ก็สามารถถักวนมาจนจบแถวตรงนี้ได้เลยค่ะ จบแถวนี้กันค่ะ จากนั้นก็เชื่อมต่อตรงจุดเริ่มต้นนะคะ ต่อไปก็ขึ้นโซ่5ค่ะ ก็ลงหลักที่2ถักเป็นตัว V นะคะแล้วก็โซ่3มาลายถัดไปค่ะถักตัว V โซ่3แล้วก็ถักตัว V ค่ะ เนี่ยค่ะก็สามารถที่จะถักลายนี้นะคะวนไปจนจบแถวได้เลยนะคะ ช่วงลำตัวนะคะก็สามารถที่จะถัก ที่จะเป็น ลายดอกมะลิตูมแล้วก็แถวถัดไปก็จะเป็นตัว V แล้วก็สลับมะลิตูมแบบนี้นะคะ สลับวนไป ตามความยาวที่เราต้องการนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บรายละเอียดช่วงตรงที่เป็นชายเสื้อกันนะคะอันนี้ก็สามารถถักไปได้เลยนะคะความยาว